เพื่อให้มั่นใจว่าการตัดสินใจครั้งนี้จะนำไปสู่ความสุขและความสมดุลในชีวิตมากกว่าปัญหาในอนาคต อย่างไรก็ตาม การตัดสินใจในการจะแต่งงาน หรืออยู่เป็นโสดต่อไป เป็นเรื่องส่วนบุคคล บางคนแต่งงานใหม่อาจทำให้คลายเหงาและได้คู่สมรสที่ดี แต่บางคนก็อาจไม่ประสบความสำเร็จ อย่างไรก็ตาม ช่องธรรมวิถี ขอเป็นกำลังใจให้ทุกท่าน อยู่ดีมีสุข มีสุขภาพแข็งแรง อารมณ์สดชื่นแจ่มใส และที่สำคัญขอให้รักตัวเองมากๆ นะคะ พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ